สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อเรื่องที่คุณต้องดูแล เพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำอย่างต่อเนื่องนะคะ มีมาให้เพื่อนๆทั้งหมดสามกองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้าหลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณและนำไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ ไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะ เรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำอยู่เสมอจะเป็นเรื่องอะไรมาดูกันซิว่า พลังงานไพ่อยากจะมาบอกหรือว่าอยากจะมาแนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะ ลองมาดูกันซิว้าวมองว่าเพื่อนๆกองนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจใน ตนเองอย่างมากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของตัวเองเป็นที่สุด บางท่านอาจจะมีอีโก้เยอะมากๆก็ได้นะ แต่ว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวหลายอย่างฉันสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวของฉันเองนะคะ เดี๋ยวลองเปิดไพ่ให้ครบก่อนเลย อือหือ ดูแล้วมีเรื่องแบบปัจจัยในเรื่องของความมั่นคงการเงินนะ รวมถึงอิทธิพลที่เป็นเขาเรียกว่าความมีอีโก้ของตัวเองอะความชัดเจนในตนเองนะคะ แล้วก็ความต้องการหลายๆอย่างในตัวเองด้วยนะคะ เลยทำให้เพื่อนๆที่เลือกกองนี้ก็น่าจะมีเรื่องที่จะต้องปรับเล็กๆน้อยๆแหละในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ดังนั้นถ้าเราลองดูจากไพ่ว่าเอออิทธิพลอะไรที่จะมีไหมเรื่องที่คุณต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันชุ่มฉ่ำมากขึ้นนะคะ หนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณควรปรับปรุงเลยก็คือเสน่ห์ของคุณนะมันยังเป็นเหมือนเดิมไหมความข้อดีข้อเสียในตนเองคืออะไร บางครั้งเราไม่สามารถที่จะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้หรือว่าในบางความสัมพันธ์ได้ อะไรที่คุณมีเยอะเกินไป พลังงานไพ่บอกว่าเออเราควรผ่อนลงบ้างนะคะ อะไรที่เรามีน้อยเกินไป บางทีเราก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนนะคะ แล้วก็ลองดูตลอดเวลาว่า เอ๊ะ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หรือว่าจะต้องเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอะไรบ้างนั่นเอง อันนี้คือข้อแรกเนาะ พอดูต่อว่า เอ๊ะ แล้วเรื่องที่เราต้องดูแลเพื่อให้ความรักเราชุ่มฉ่ำล่ะ หลายๆครั้งอะค่ะ คุณมักจะไปโฟกัสในเรื่องของการการเป็นตัวเองมากๆเลย ทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณอาจจะไม่ได้ให้ความหวานนะคะ ให้การเอาใจใส่ ให้การดูแลเท่าไหร่ เหมือนกับว่าเราดันไปโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก ถ้าเราทำได้ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะได้ดีอะไรแบบนี้มันเป็นไปได้ยากนะในความสัมพันธ์ของคุณ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือคุณอย่า ปิดกั้นตัวเองอะค่ะในการที่จะ ไม่รับรู้ไม่รับฟังในเรื่องของคนอื่น หรือไม่ยอมที่จะพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองสังเกตดูว่าจากอิทธิพลของไพ่สิบคทาที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนไม้เนี่ยมันกั้นตัวเราไปหมดเลยใช่ปะมันเลยทำให้สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือคุณเลือกที่จะเอาทุกอย่างค่ะมาอยู่รอบตัวเอง แล้วก็เอาเฉพาะเรื่องที่ตัวเองถนัดหรือเรื่องที่ตัวเองสนใจ ดังนั้นนี่อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องพิจารณานะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำอะไรคือสิ่งที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำก็ไล่เลียงนะคะแล้วก็ดูเขาเรียกว่าความเป็นจริงในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้มากขึ้นนั่นเองนะคะหลายๆครั้งคุณก็มักจะได้รับโอกาสนะอย่างที่บอกไปพอใบแรกมามันเป็น The Sun ปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอ่ะบางครั้งมันได้อะไรมาโดยแบบว่าอาจจะได้มาโดยง่ายก็ได้หรือว่ามีคนมาหยิบยื่นนะคะมาให้ความสำคัญกับตัวคุณจนทำให้บางครั้งคุณเลยไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยฉันจะต้อง ขวนขวายหรือฉันจะต้องพยายามในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่ดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยว่าคือคุณที่ต้องดูแลมากขึ้นก็คือการให้ความสำคัญในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองและยิ่งมีพลังงานของไพ่ห้าเหรียญมาตอกย้ำอีกตรงนี้นะคะก็คือคุณอาจจะต้องทบทวนนะคะสิ่งที่คุณขาดไปทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอยู่ตลอดบางครั้งสิ่งที่มันจับต้องได้มันอาจจะไม่ได้จำเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้บางครั้งมันอาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลการเอาใจใส่กันการให้เวลาซึ่งกันและกันการซื้อของดีๆให้กันหรือว่าการ ทำอะไรตามหน้าที่บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมากนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์คือมันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นแหละแต่ถ้าจะทำให้ความรักของคุณมันชุ่มฉ่ำเนี่ยคุณอาจจะต้องลองปรับอะไรแบบนี้ดูนะคะอาจจะต้องมีการใช้ลูกอ้อนบ้างนะความโรแมนติกการเอาใจใส่ในเชิงลึกบ้างนะคะการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกได้บ้างว่าเราเนี่ยไม่ได้สนใจแค่ภายนอกนะเราสนใจไปถึงภายในจิตใจของเขาเลยด้วยซ้ำ นะบางท่านนะคะพอมีพลังงาน The Sun ปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีพลังงาน The Chariot ด้วยก็อาจจะบ้างานเกินไปจนทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความสัมพันธ์หรือความรู้สึกเชิงลึกเท่าไหร่นะคะอันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ระยะทางหรือเรื่องของการงานนะการมีหน้าที่ความรับผิดชอบของเราเองเนี่ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเองมันไม่ได้ชุ่มฉ่ำมากนักนะคะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พลังงานไพ่เตือนก็คืออาจจะต้องลองมา balance จะสมดุลเวลาให้กับตัวเองในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานให้ดีด้วยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือคุณก็ค่อนข้างที่จะ perform ได้ดีก็คือจัดการ <laughs> เวลาอะไรหลายๆอย่างได้ดีแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เห็นเลยคือมันไม่ได้มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาร่วมเนาะอาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะอาจจะเป็นคนหนึ่งที่โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะจับต้องได้มีเหตุและผลมันไม่ได้ชอบความรักที่แบบว่า เอ่อ โรแมนติกเท่าไหร่นะคะเป็นความรักในเชิงของผู้ใหญ่คุยกันแล้วนะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือพอมันมีพลังงานของแปดคทาเข้ามาค่ะคุณก็ยังคิดว่าถ้าเกิดคุณมีพลังงานของตัวคุณเองที่ดีอ่ะจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันดีไปด้วย เก็ตไหมดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของคุณนะคะพอมันมีพลังงาน The Death เลยก็คือบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ซีเรียสในเชิงของการที่จะต้องเอ่ออยู่ด้วยกันตลอดเวลา นะแต่ทีนี้พอเรากลับมาถามว่าแล้วเรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักชุ่มฉ่ำพอมันมีพลังงาน The Death ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องมีการไปเที่ยวบ้างไปพักผ่อนหย่อนใจบ้างอาจจะต้องยอมที่จะทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างบ้างเหมือนกับว่าคุณจะต้องมีพลังงานของการสมดุลนะคะในชีวิตของคุณเองให้มากขึ้นในในเชิงของความรักความสัมพันธ์นั่นเองเอมี่เลยคิดว่าในในแง่ของตัวคุณแล้วอะค่ะคุณอาจจะชินในเรื่องของการอยู่คนเดียวหรือชินในเรื่องของการใช้เวลากับตัวเองมากกว่านะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณบางทีมันก็อาจจะมีความระหองระแหงหรือว่ามันรู้สึกแบบอ้าวมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันจะต้องมาอ่าอยู่ติดกันตลอดเวลาแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะคะ และดูจากคำแนะนำจากไพ่แล้วอะพลังงานไพ่บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังนะให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันยืนยาว คุณก็การทำดีนะคะหรือการทำงานหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยหรือว่ามันอาจจะไม่ได้ support ให้กับคุณเท่าไหร่แล้วก็ถ้าดูจากทิศทางไพ่แล้วสิ่งหนึ่งที่เอมมี่เห็นเลยว่าเพื่อนๆจะต้อง ดูแลเลยก็คืออะไรก็ตามแต่ค่ะที่คุณอยากให้มัน อยู่กันยืนยาวอย่างเงี้ยคุณจะต้องพยายามที่จะโฟกัสไปในเรื่องบางอย่างที่อาจจะเป็น พลังงาน จะบอกว่าพลังงานลบมันก็ไม่ถึงกับลบขนาดนั้นเนาะแต่ว่าอาจจะต้องโฟกัสทั้งแง่ดีข้อดีข้อเสียสิ่งที่มองเห็นภายนอกมันอาจจะไม่สามารถตอบไปถึงภายในได้หลายๆครั้งอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะต้องทำอะไรเพื่อคุณหรือบางทีคุณอาจจะต้องทำอะไรเพื่ออีกฝ่ายแต่สิ่งที่แสดงออกจริงๆแล้วเนี่ยมันใช่สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกหรือเรารู้สึกจริงๆไหมอันนี้คือไพ่อยากให้คุณลองไปไตร่ตรองแล้วก็ตรวจสอบดูมากขึ้น นะคะเรื่องที่คุณควรจะดูแลเพื่อให้ความรักชุ่มฉ่ำเลยเป็นเรื่องของการ คิดนะการความรู้สึกของคุณเองและการแสดงออกมาว่าสิ่งที่มันมองเห็นแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเชิงลึกเนี่ยมันอาจจะมี กระแสบางอย่างที่ซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องไปลองพิจารณาให้ถี่ถ้วนดูแต่ถ้าถามเอมมี่นะเอมมี่มองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันมันยังไม่ได้ดูแบบเป็นเป็นในเชิงของการที่แบบเครียดจนเกินไปเพราะอะไรเพราะอิทธิพลไพ่บอกมาเลยว่าเป็น The Strength อะมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่รู้ว่าเอ่อยังคงประคับประคองได้คุณยังคงรู้ว่าณจุดไหนที่เราควรจะผ่อนหรือณจุดไหนที่เราควรจะยึดถือมันเอาไว้เพราะพลังงานไพ่ The Strength ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่ามีหัวใจอยู่ตรงนี้ด้วยมันมีความถูกต้องอยู่ตรงนี้นะมันก็เลยเป็นพลังงานที่บอกได้เลยค่ะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาคุณเหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณเองอ่ะมันจะมีเหตุการณ์ที่ส่งสัญญาณมาตลอดว่าเนี่ยมันกำลังจะไม่ดีแล้วนะเนี่ยมันกำลังจะ แย่แล้วนะ มันจะมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณได้ฉุกคิด แล้วคุณแก้ปัญหาทัน หรือคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณได้ทัน แต่นะคะ วันนี้ที่เรามาดูพลังงานไพ่แล้วเนี่ย ไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักชุ่มฉ่ำคืออย่ารอให้มันมีสัญญาณบางอย่างส่งมา แต่อยากให้คุณลองค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆตรวจสอบพิจารณาไปเรื่อยๆ และคุณก็จะได้รับรู้อะค่ะว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆ จากใจเราหรือจากการกระทำของเราจริงๆเนี่ยมันมีความสุขแล้วก็คุ้มค่ามากแค่ไหน ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ทุกๆคนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆอาจจะต้องแสดงความอ่อนหวานอ่อนโยนมากขึ้น แนะนำใส่เสื้อผ้าสีโทนอ่อนนะ หรือว่าอาจจะพกอะไรก็ได้ที่ดูแบบเด็กๆลงหน่อย เช่นห้อยตุ๊กตาที่กระเป๋านะคะ หรือไม่ก็อาจจะไปทำอะไรก็ได้เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้ อันนี้ก็เป็นพลังงานแนวโน้มภาพรวมบอกกับเพื่อนๆที่เลือกกล่องนี้กันแล้วกัน ก็ขอให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา สวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำจะเป็นเรื่องอะไร แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันนะคะ มาดูกันซิเรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณได้ชุ่มฉ่ำจะเป็นเรื่องอะไร อืม มีบ้างนะคะที่เพื่อนๆกองนี้อาจจะรู้สึกขาดนะ อาจจะรู้สึกขาด อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ อาจจะรู้สึกตะขิดตะขวงในใจบ้าง บางคนก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะในเรื่องของการจัดการ หรือในเรื่องของการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง หรืออยู่กับคนรักหรือความสัมพันธ์ นะคะ สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองมากพอ แต่บางท่านเนี่ยต้อง ต้องเข้าใจก่อนว่าคุณอาจจะเลือกที่จะไปสังเกตการหรือว่าไปโฟกัสใน เรื่องอื่นๆในชีวิตมากกว่าในเรื่องของ ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ด้วย ดังนั้นถ้าดูจากพลังงานไพ่ตรงนี้แล้วเนี่ยเอมี่มองว่า สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยอะค่ะว่าตัวคุณเองเนี่ยมักจะเป็นคนที่ ชอบอมองในสิ่งที่เรา ไม่มีนะคะ แล้วก็มักจะไม่ค่อย มองว่าตัวเราเองมี พลังงานที่ดีมีคุณค่าหรือว่ามี ความมั่นคงมั่นใจแค่ไหนนะ มันเหมือนกับคุณเหนื่อยตลอดเวลาแล้วก็ ทุกข์ตลอดเวลา หรืออาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราเลย มันไม่มีอะไรที่ ตรงตามความต้องการของเราเลย มันมีอะไรที่เป็นสีเทาๆตลอดเวลา มันไม่ได้สดใส นะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยค่ะ ก็คือคุณไม่ค่อย action ด้วย ไม่ค่อยทำอะไรด้วย แล้วก็เป็นคนที่ยอมรับกับแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นง่ายเกินจำเป็น นะ สิ่งหนึ่งคือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันเคยช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นมาเยอะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ได้อะไรกลับคืนมานะคะ ทิศทางไพ่ก็เลยบอกว่า โอ้ ไม่ต้องไปคิดเลย อดีตที่ผ่านมามันเป็นจะเป็นยังไงนะ เธอก็ทำตัวในสิ่งที่ตัวเองต้องการต่อไป เพราะชีวิตมันคือการสู้ ชีวิตมันคือการก้าวเดินไปข้างหน้า เธอไม่จำเป็นที่จะต้องยอมนั่งอยู่เฉยๆหรือว่าตัดพ้อต่อโชคชะตาที่มันเกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลานั่นเอง สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยค่ะก็คือคนรอบข้างของคุณเองค่ะอาจจะเป็น พลังงานหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึก ทุกข์ใจรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแบบว่าเออทำไมฉันต้องมาอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนี้ด้วย เป็นเพราะว่าตัวเราเองบางครั้งอาจจะไม่ได้มองในเชิงบวกเท่าไหร่นะคือเราเจออะไรลบปุ๊บเราก็ตระหนักทันทีแต่เวลาเราเจออะไรที่ดีๆเราดันแบบลืมมันง่ายไปหรือว่าไม่ได้สังเกตเห็น นะเลยทำให้อ่าคุณกลับมา คิดว่านะคะหลักๆเลยก็คือเหมือนใจเรามันไม่ได้มีความสุขมันไม่ได้เต็มเปี่ยมอะ แต่แท้จริงแล้วอะค่ะคุณมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณตลอดเวลาอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะมองเห็นหรือไม่หรือว่าจะนั่งอยู่กับที่อยู่เฉยๆก็แล้วแต่คุณอันนี้คือไพ่บอกมาก่อนนะคะแล้วสุดท้ายแล้วอะคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่หากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นแต่ตัวคุณเองยังนั่งอยู่เฉยๆอยู่มันก็ทำอะไรไม่ได้ดังนั้นค่ะ เรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และความรู้สึกต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าบางครั้งคุณไม่มั่นใจในเรื่องไหนคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือหรือว่าขอคำแนะนำจากคนรอบข้างดูบ้าง อีกแง่หนึ่งเลยก็คือสิ่งที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณมันดีขึ้นก็คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเอออะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณไม่มีอ่ะคุณต้องไปเติมเต็มตัวเองในจุดนั้นเช่นคุณคิดว่าเออตัวเราเองเนี่ยมันดูแบบว่าเอ้ยไม่มี ไม่มีค่าพอที่จะให้ใครมารักยกตัวอย่างนะคุณก็อาจจะต้องไปทำให้ตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นเพราะเมื่อใดที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้ได้ดีจังเลยเรารู้สึกมั่นใจในสิ่งนี้จะทำให้คุณมั่นใจในการที่จะเปิดใจให้กับคนรอบข้างมากขึ้น นะคะความสัมพันธ์คุณจะชุ่มฉ่ำได้ก็ต่อเมื่อคุณอิ่มเอมจากภายในของคุณเองโดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสว่าคนรอบข้างคนคุยของเราเองเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เราทำแต่เมื่อใดที่เรามั่นใจอะค่ะจากการกระทำของเราเองจากการสื่อออกมาจากความรู้สึกของเราจากคำพูดของเราการแสดงออกของเราปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้นดังนั้นเรามองว่าเพื่อนๆกองนี้อาจจะต้องเริ่มต้นนะคะที่จะดูแลตัวเองให้มากขึ้นในเชิงของสภาวะจิตใจการเติมเต็มตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่คุณขาดจริงๆแล้วก็อ่าอย่าไปคิดว่าไม่มีใครพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเพราะว่าที่ผ่านมาเรามองว่าน่าจะมีคนพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสแล้วก็พร้อมช่วยเหลือคุณเสมอ บางท่านคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันช่วยคนอื่นมากเลยนะไม่มีใครมองเห็นความดีของเราเลยไม่เคยมีใครแบบชื่นชมเราเลยไม่จำเป็นนะคะคุณชื่นชมตัวคุณเองได้แล้วก็คุณสามารถที่จะให้ความมั่นใจในตัวเองได้ด้วยเพราะไพ่มันค่อนข้างชัดเจนว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยคือมีความมั่นคงแล้วก็สตรองในตัวเองอยู่แล้วแต่อาจจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมรอบข้างทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจหรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบเออถกเถียงกับตัวเองตลอดว่าเอ๊ะนี่ฉันมาถูกทางหรือเปล่านี่ความสัมพันธ์ฉันจะดีขึ้นไหมอันนี้เอมี่ไม่ได้เน้นไปในเชิงของความสัมพันธ์ในเชิงของคนรักเท่าไหร่ ก็ตามนะแต่ว่าที่พูดแบบนี้เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรักหรือเพื่อนอะค่ะจะมีผลต่อความรู้สึกของคุณหมดเลยอะเอมี่เลยอยากให้เพื่อนๆกองเนี้ยลองดูแลในเรื่องของความคิดการรักตัวเองจากภายในการเข้าใจตัวเองเวลาอยู่กับตัวเองก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นนะการอยู่กับตัวเองเวลาอยู่กับตัวเองปุ๊บก็ลองลองดูว่าเอ๊ะเราทำอะไรเพื่อคนรอบข้างได้บ้างเราทำอะไรเพื่อตัวเราเองได้บ้างโดยที่ไม่ต้องหวังว่าจะมีเหตุการณ์อะไรตอบแทนเรากลับมาโอเคปะ นะคะและสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือสิ่งที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักชุ่มฉ่ำบอกโอเลยว่าคุณสร้างไปเรื่อยๆเถอะค่ะสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพราะชีวิตเราบอกเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันต้องมีการก้าวหน้าเนาะแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเองเนี่ยมันยังต้องเรียนรู้แล้วมันยังต้องพยายามอีกเรื่อยๆเลยนะคะมันยังเป็นช่วงเริ่มต้นและพลังงานไพ่ขึ้นมาเลยว่ามันมีความหวังอยู่อะ อืมเพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่าเพราะว่าทำไมไม่ถึงพูดแบบนี้นะคะคือทุกอันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณแบบนั่งอยู่กับที่เนี่ยไพ่นั่งอยู่กับที่หมดเลยแล้วพลังงานใบแรกของคุณเองคือการแบบปิด ปิดกั้นตัวเองแล้วก็ เศร้าโศกอ่ะดูเป็นพลังงานเศร้าโศกเสียใจเห็นไหมแต่ทิศทางไพ่อ่ะเขาค่อนข้างชัดเจนว่าสองคทาขึ้นมาแล้วในใบใบสุดท้ายนะมันก็ไปแบบจุดหมายหรือว่าใบสรุปของเราเองอะค่ะว่าเราจะทำอะไรให้ตัวเราเองได้ดีเนี่ยมันเหมือนมีสิ่งหนึ่งสองสิ่งอะที่เราจะต้องเลือกว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรทิ้งเก็บหรือว่าไว้ตรงไหนนี่คือสิ่งที่คุณต้องเลือกอะค่ะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำไม่ต้องไปดูแลใครเลย เริ่มจากตัวคุณเลยนะคะอยากให้คุณมองว่าความรักของคุณชุ่มฉ่ำได้จากตัวเราความคิดของเรา ถ้าวันนี้คุณมีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งขึ้นมาแล้วมันรู้สึกแบบ เออมันดูทุกข์ใจจังเลยนะมันดูไม่เติมเต็มเลยนี่คือความรักหรือเปล่าบางครั้งอาจจะไม่ต้องไปถามอีกฝ่ายนะคุณอาจจะต้องลองมาถามตัวเราเองอะค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคืออะไรกันแน่และทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้แล้วคุณเขียนออกมาเป็นการเก็บความรู้สึกเก็บสถิติให้กับตัวเองด้วยว่าโอเคนะวันนี้ฉันรู้สึกอย่างนี้แล้ววันพรุ่งนี้คุณยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมอะไรที่ทำให้คุณต้องมาคิดแบบนี้ซ้ำๆอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจและอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณคิดว่าความรักเรามันไม่ชุ่มฉ่ำจนเราต้องมาดูแลและพัฒนาบางทีพอคุณเขียนแล้วคุณลองพิจารณาไปเรื่อยๆค่ะคุณจะเห็นภาพเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นในใจเราอาจจะ รู้ว่ามันมีความหวังว่ามันจะดีขึ้นนะแต่เราได้ไปคาดหวังเกินหน้าที่หรือเกินการกระทำของเราดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องศึกษาต่อไปพลังงานไพ่ค่อนข้างดีนะคะในเชิงของคำแนะนำแต่มันเป็นเรื่องของการก่อสร้างเนาะพอเป็นเรื่องของการก่อสร้างก็คือการมองหาค่ะการเริ่มต้นในการค้นคว้ามองหาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำตามแผนแล้วก็ระหว่างทางก็ต้องอย่าลืมเกราะป้องกันตัวเองให้ดีด้วยนะคะเอมี่มองว่าเรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำคือความรู้สึกของคุณเองสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้หรือครั้งถัดไปที่กำลังจะเกิดขึ้น และก็สิ่งที่คุณมองว่า คุณ อยากให้มีอะไรก็อยากให้มันเป็นแต่ว่าตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบในจุดนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องไปทบทวนและพิจารณาอีกทีนี่ก็เป็นพลังงานจากไพ่ที่อยากจะมาบอกเพื่อนๆถ้าวันนี้คุณรู้สึกเคว้งคว้างนะคะคุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้มาคอมเมนต์บอกกันกันแล้วกันสวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้เรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำจะเป็นเรื่องอะไร แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันนะคะเราว่าเพื่อนๆกองนี้เป็นคนตรงมากๆเลย ใช่ไหมตรงแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุและผลมากๆเลยทำให้หลายๆครั้งนะคะเพื่อนๆอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของความเป็นจริงเอออาจบางท่านอาจจะแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นได้เลยอะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสนะจะโหจะบอกว่าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดูกระไรอยู่นะคะแต่ด้วยทิศทางไพ่แล้วเนี่ยมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ตรงดังนั้นการกระทำของคุณเองบางครั้งก็อาจจะเป็นการแสดงออกแบบชัดเจนตรงประเด็นแล้วไม่ได้ต้องการอะไรอย่างอื่นคุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะต้องดูแลอะไรอีกอะในเมื่อเราชัดเจนกับตัวเองแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วมัน contrast กันมาก The Justice มาพร้อม The Lover แบบเนี้ยคือ สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ชั่งใจตลอดพิจารณาตลอดละเอียดรอบคอบตลอดเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของความเป็นจริงเหตุและผลมากๆนะมันเลยทำให้อาจจะขาดในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรเพื่อตามใจหรือเอาใจอีกฝ่ายเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เห็นแล้วก็หลายๆครั้งชีวิตของคุณมันก็มีขึ้นมีลงอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกงล้อที่มันขึ้นมา The Temperance ที่ขึ้นมามันก็เลยทำให้คุณต้องคอยปรับเปลี่ยนแต่ละอย่างตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วคุณเองเป็นคนที่เที่ยงตรงเก็ตป่ะพอเราเป็นคนตรงมากๆแล้วเราจะต้องมาอ่าปรับตัวเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเอ่อยากหรือว่าอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะประหม่าจังเลยฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้หรือไม่นะคะเพราะหลายๆครั้งเองเนี่ยคุณอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของ สิ่งที่จับต้องได้ นะแล้วก็สิ่งที่มันแบบเป็น อะไรที่มันวัดผลได้มากกว่า นะทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะบางครั้งคุณอาจจะ เก็บงำความต้องการลึกๆของคุณเอาไว้ เราเลยต้องบอกนะคะว่า คุณ สิ่งที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำเลยก็คือ ความรักของคุณ คุณอาจจะต้องเริ่มต้นดูแลจากความเป็นจริง แล้วก็อาจจะต้องมีบ้างที่มีการเซอร์ไพรส์หรือ ใช้ สัญชาตญาณนะคะหรือว่าใช้สถานการณ์ เทศกาลเป็นตัวช่วยสักนิดเล็กน้อยอาจจะต้องมีบ้างในเรื่องของความเซอร์ไพรส์หรือว่าอาจจะต้องลองผิดลองถูกสิ่งที่คุณไม่เคยทำอาจจะต้องลองมาทำดูสักที คือที่ไพ่บอกแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าความรักของคุณมันตรงเกินไปอ่ะทั้งๆที่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมี่แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เข้าใจเรานะที่เราเป็นแบบนี้เพราะเราเป็นแบบนี้มาโดยตลอด แต่บอกแล้วนะคะว่ามันมี The Wheel of Fortune แล้วก็ The Temperance คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงความคิดคนก็ใช่ ดังนั้นนานๆทีเพื่อนๆอาจจะต้องลองที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกว้าวอะรู้สึกว่าอุ๊ยเธอทำแบบนี้ให้ฉันด้วยคือมันไม่ต้องบ่อยไม่ต้องฝืนตัวเองเกินนะแต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องมีเซอร์ไพรส์เทศกาลวันครบรอบต่างๆพวกนี้ ต้องมีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนการเอาใจการเติมเต็มเวลาคนที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้พอมาทำอ่ะ อีกฝ่ายเขาจะรู้สึกดี แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเออคุณใส่ใจ ทั้งๆที่จริงๆคุณอาจจะคิดว่า อืมก็ทำได้แหละ แต่คุณอาจจะคิดว่ามันแค่เทศกาลมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ทุกวันสิสำคัญกว่าอีก เก็ตไหม แต่แค่เรื่องแบบนี้แหละค่ะ เรื่องพวกนี้แหละจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกเลยว่า อุ๊ย คุณแคร์เขามากๆ คุณสนใจเขามากๆ นี่ก็จะทำให้ อ่า คือเพื่อนๆอาจจะต้องระวังนิดนึงว่าเวลาคุณทำแล้วคุณอาจจะรู้สึกฉงนนะว่า เอ๊ะ ทำไปเพื่ออะไรใช่ปะ แต่สิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีขึ้นนะ รู้สึกว่าโอเคเรา เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เราอยากจะเซอร์ไพรส์เขา หรือว่า เอ่อ เราก็ปรับตัวปรับใจเพื่อเขา มันก็จะต้องมีบ้างทั้ง เหตุและผลนะ แล้วก็อย่าลืมคำว่าอารมณ์นะคะ ความโรแมนติก การเอาใจใส่กัน บางทีอีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการนะคะ เนี่ย แอบส่องนะ ก็ต้องมีอะไรที่มันมาเซอร์ไพรส์กันบ้างแหละ แอบมองกันบ้างแหละ แล้วก็โฟกัสกันบ้างแหละ เนี่ย คือคุณต้องมีความเจ้าเล่ห์บ้างแหละ <laughs> คือเรื่องที่ต้องดูแลเพื่อให้รักชุ่มฉ่ำเนี่ย คือ คือที่ทางไพ่ค่ะ มันอาจจะ คือต้องใช้คำว่าเพื่อนๆที่เลือกกองเนี้ย น่าจะเอาอยู่ทุกสถานการณ์อยู่แล้วอะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เอมี่มองไม่เห็นเลยอะ กับสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึก เอ่อ ไม่ชุ่มฉ่ำอะ เก็ตไหม มันเหมือนกับว่าหลักๆแล้วอะ เพื่อนๆกองเนี้ยอาจจะไม่ได้ต้องการให้ความรักเราชุ่มฉ่ำอะ คือแค่มันไม่แห้งแล้งเกินไป ฉันก็โอเคแล้ว เพราะว่าคุณมี คุณมีความคิดบางอย่างที่พอมันตรงปุ๊บเนี่ย คุณจะไม่ให้อะไรมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันบิดเบือน คุณรู้ว่าอะไรที่คุณควรจะคุยหรืออะไรที่คุณไม่ควรจะคุย ไม่ควรจะพูดออกมา คือคุณมีความรู้สึกลึกๆว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันก็คือเรื่องของความเข้าใจอะนะคะ ซึ่งถ้าดูจากทิศทางไพ่แล้วมาเป็นควีนดาบอีกต่างหากเนี่ย มันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า เพื่อนๆกองนี้สามารถที่จะโฟกัสไปในเรื่องของการกระทำมากกว่า ดังนั้นในเรื่องของความคิด การใช้ชีวิต การคาดการณ์มันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าวันนี้นะ มันยังไม่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ โอเค เราดีใจด้วย แต่นะคะ เมื่อใดที่คุณเริ่มรู้สึกว่าความรักของคุณเริ่มจืดจางแล้ว ก็ลองเอาคำแนะนำของเอมี่ไปปรับใช้ก็คือไปลองเซอร์ไพรส์บ้าง ลองทำอะไรในสิ่งที่มันแตกต่างจากเดิมดูบ้างนะ อยู่ไกลๆกันก็อาจจะหาเวลามาใกล้กันหน่อย นานๆทีเราอาจจะพาแต่เขาไปห้างไปทานข้าว นานๆทีอาจจะต้องมีบ้างแล้วแหละ อาจจะต้องไปเปลี่ยนบ้าง ไปเที่ยวทะเลบ้าง แทนที่จะไปดูหนังอย่างเดียวอาจจะต้องลองไปแบบดินเนอร์ อ่ ร้านริม rooftop bar อะไรแบบนี้บ้างนะคะ เพื่อเป็นการดูว่าโอเค ฉันช่วงนี้แหละ ฉันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันทำอะไรที่เซอร์ไพรส์ให้เขาจับทางไม่ได้เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานนะที่เอมมี่มองเห็นเลยว่าเรื่องที่คุณต้องดูแลเพื่อให้ความรักของคุณชื่นฉ่ำแล้วก็หวานแหววมากขึ้น ก็คือการเติมเต็มนะคะ จากความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง เพราะคิดว่าเขาน่าจะต้องการแน่นอน เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ขอให้ความรักของคุณชุ่มฉ่ำอย่างต่อเนื่องนะคะ หรือไม่ก็สามารถที่จะเป็นความรักที่คุณควบคุมได้ manage ได้แล้วก็ control ได้นั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยที่เลือกกองนี้ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ ไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram emmiehoro ด้วย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ